นิยายเรื่องนี้เป็นนิยายที่ช่องของเราแต่งขึ้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บทที่ 53 งานเลี้ยง เย็นวันนั้นจางหยงและเด็กๆทั้งสี่ช่วยกันทำอาหารอย่างสนุกสนาน มีทั้งปลาย่างเกลือ ไก่ผัดพริก ไข่เจียวหมูสับ ฟักทองผัดไข่ ต้มจืดฟัก นอกจากเนื้อหมู เนื้อไก่ ไข่ และเครื่องปรุงที่ซื้อมาจากตลาดแล้ว วัตถุดิบอื่นๆทั้งหมดล้วนเป็นของที่อยู่ในมิติ ทำให้อาหารมื้อนี้อุดมไปด้วยอาหารที่มีพลังวิญญาณ เมล็ดผักผลไม้สุ่ม 20 ชนิดตอนนี้ส่วนใหญ่โตจนสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้ว หากมีทั้งหมด 9 ต้น เป็นฟักทอง 2 ต้น ถั่วฝักยาว 2 ต้น กะหล่ำปี 2 ต้น ฟัก 1 ต้น พริก 1 ต้น และถั่วงอก 1 ต้นที่เกือบถูกจางหยงหยิบโยนทิ้งออกไปด้วยความโมโห แต่เมื่อลองปล่อยให้มันโตขึ้นมา กลับพบว่ามันกลายเป็นต้นถั่วเขียวที่ออกเมล็ดถั่วเขียวให้เก็บอีกมากมายทำให้จางหยงเลิกโมโหและเก็บเมล็ดถั่วเขียวเหล่านั้นมาปลูกข้างๆบริเวณบ้านแทน เขาเพิ่งจะรู้วันนี้เองว่า ถั่วงอกในวันนั้นคือถั่วเขียวในวันนี้ ส่วนผลไม้มีทั้งหมด 11 ต้น เป็นกล้วย 3 ต้น มะพร้าว 2 ต้น ส้ม 2 ต้น สตรอเบอรี่ แตงโม มะนาว และที่จางหยงยังไม่แน่ใจอีกอย่างละ 1 ต้น โชคดีที่ผักในสวนโตเต็มที่พอดีในวันเกิดของอาเฟย ทำให้เขาสามารถเก็บเกี่ยวมาทำอาหารได้แล้ว ผู้อาวุโสหลิวได้ถูกชวนให้อยู่ฉลองวันเกิดของอาเฟย เขากำลังนั่งเดินหมากอยู่กับผู้เฒ่าเจ้าถึงกับอดใจไม่ไหวเมื่อได้กลิ่นของอาหาร พวกเขาทั้งหมดเลิกเดินหมากแล้วรีบรุดไปที่โต๊ะหน้าลานบ้านของจางหยงทันที แม่เฒ่าเจ้ากับหนิงเหอก็ค่อยๆเดินตามมาเช่นกัน ไม่นานนักครอบครัวตระกูลลู่ก็ถืออาหารและของป่ามาฝาก และแล้วงานเลี้ยงวันเกิดของอาเฟยก็เริ่มต้นขึ้น อาหารบ้านเจ้าหนุ่มนี่มีกลิ่นอายพลังวิญญาณหอมหวานจริงๆ แถมวันนี้ยังหอมหวานเป็นพิเศษอีกด้วย สงสัยอาจเป็นเพราะโอกาสพิเศษกระมัง ข้าก็นึกว่าข้าคิดไปเอง กลิ่นพลังวิญญาณนี่มันมาจากอาหารจริงๆหรือเนี่ย ผู้อาวุโสหลิวถึงกับตาโตขึ้นด้วยความแปลกใจ เขาเคยกินข้าวที่บ้านจางหยงอยู่หลายครั้ง ทุกครั้งเขามักจะได้กลิ่นพลังวิญญาณอ่อนๆมาจากอาหาร แต่คนธรรมดาธรรมดาจะสามารถทำอาหารที่มีพลังวิญญาณได้อย่างไร อีกทั้งผู้คนที่ร่วมโต๊ะก็ไม่มีใครเอ่ยถึงเรื่องนี้เลยแม้แต่คนเดียว ทำให้ผู้อาวุโสหลิวเข้าใจว่าตัวเองคงรู้สึกไปเอง นี่เจ้าไม่รู้หรือเนี่ย ข้าไม่รู้อะไรกัน เจ้าหนูเจ้าไปตักน้ำมาให้ข้าที ผู้อาวุโสเจ้าขอให้อาเฟยช่วยตักน้ำมาให้เขา อาเฟยไม่รอช้ารีบเดินไปตักน้ำมาส่งให้ทันที เจ้าลองดื่มน้ำในนี้ดู ข้าไม่ชอบดื่มน้ำจากบ่อน้ำมันไม่ค่อยสะอาด บ่อน้ำบ้านนี้สะอาดกว่าบ้านเจ้าเป็นร้อยเท่าไม่เชื่อก็ลองดู ผู้อาวุโสหลิวหรี่ตาลงรับน้ำจากมือผู้เฒ่าเจ้าไปถือแต่สุดท้ายเขาก็เลือกที่จะส่งคืนให้ผู้เฒ่าเจ้าเขาทำใจดื่มน้ำจากบ่อน้ำไม่ได้จริงๆ ผู้เฒ่าเจ้าที่เห็นเช่นนั้นก็ไม่ได้บังคับสหายต่างวัยอีก แล้วแต่เจ้าก็แล้วกันข้าบอกแล้วนะจะมาหาว่าข้าไม่บอกทีหลังไม่ได้นะ ฮ่าฮ่าฮ่า โต๊ะอาหารแยกออกเป็น3กลุ่ม กลุ่มแรกมีสองสามีภรรยาตระกูลเจ้า สามีภรรยาตระกูลลู่ และผู้อาวุโสหลิวรวมทั้งหมด5คน กำลังรับประทานอาหารกันอย่างมีความสุข กลุ่มที่2มีจางหยง หนิงเหอ ลู่ต้า และเด็กน้อย4คนที่กำลังพูดคุยเล่นกันอย่างสนุกสนาน และกลุ่มสุดท้ายคือเสี่ยวเหมา เหมือนโถและวาวา ที่ผู้อาวุโสหลิวนำมาฝากไว้กับจางหยงชั่วคราวแม้วันนี้จะเป็นวันเกิดของอาเฟย แต่คนที่ดูจะมีความสุขที่สุดกลับกลายเป็นเสี่ยวเหมา มันเดินล้อมหน้าล้อมหลังวาวา หางส่ายไปส่ายมาไม่หยุด ก่อนจะเอ่ยกับจางหยงขึ้นว่า เจ้านายของข้าดีที่สุดในโลกเลย จางหยงได้แต่ส่ายหน้าอย่างเหนื่อยใจ ก่อนหน้านี้เห็นซึมเศร้าจะเป็นจะตาย เห็นสาวเข้าหน่อย ระริกระรีขึ้นมาเชียวนะ ท่านพ่ออาหารจานนี้คืออะไรหรือขอรับ อร่อยมากๆเลย สิ่งนี้คือฟักทอง มันนำมาผัดกับไข่ อาฟูที่เพิ่งเคยได้กินฟักทองเป็นครั้งแรก ก็รู้สึกถูกใจในรสชาติของมัน ฟักทองไม่ใช่ของหายาก แต่ก็ใช่ว่าจะหาได้ง่ายๆ ไม่น่าแปลกใจที่เด็กๆถึงไม่เคยกินกัน เพราะฟักทองมักจะชอบอากาศร้อนแดดจัด ทำให้มีเพียงไม่กี่เมืองเท่านั้นที่สามารถปลูกขึ้นมาได้ ฟักทองจึงมีราคาค่อนข้างสูง โชคดีที่มิติของเสี่ยวเหมา สามารถเร่งการเจริญเติบโตของสิ่งมีชีวิตในมิติได้ถึง5เท่า ไม่มีปัญหาด้านสภาพแวดล้อมหรืออากาศ และสิ่งมีชีวิตนั้นจะสามารถคงอยู่ในจุดที่ดีที่สุดตลอดไป ต้นไม้ในมิติเจริญเติบโตได้รวดเร็วและให้ผลผลิตที่ดีมากๆอีกด้วย เพราะมีฟักทองในมิติถึง2ต้น ผลผลิตที่ได้จึงมีออกมามากมาย ทำให้จางหยงตัดสินใจว่าจะเข้าเมืองเพื่อนำไปขายในวันพรุ่งนี้ เมื่อถึงยามอยู่เป็นเวลาที่เด็กๆใกล้เข้านอน จางหยงก็พาเสี่ยวเหมาไปเปิดมิติเพื่อแลกเค้กวันเกิดออกมาพร้อมเทียนวันเกิด เขาจุดเทียนแล้วนำออกมาให้ลูกชายคนโตท่ามกลางความสงสัยของผู้คน นี่เรียกว่าเค้กมีไว้สำหรับใช้ในงานวันเกิดอาเฟยพ่อขอให้ลูกหลับตาอธิษฐานสิ่งที่ต้องการในใจ เมื่ออธิษฐานเสร็จแล้วก็เป่าเทียนอันนี้ให้ดับนะลูก แม้คนอื่นๆจะสงสัยในวิธีการของจางหยงแต่ก็ไม่มีใครเอ่ยถามออกมา จางหยงเองก็อยากจะร้องเพลงอวยพรวันเกิดแต่หากเขาร้องออกมาจะต้องถูกสงสัยอย่างแน่นอนดังนั้นจางหยงจึงทำได้แค่ให้อาเฟยอธิษฐานและเป่าเค้กวันเกิดเท่านั้น อาเฟยพยักหน้าตอบรับ เขาหลับตาลงอธิษฐานขอให้ท่านแม่กลับมาหาพวกเขาอย่างปลอดภัยขอให้ทุกๆคนได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขและมีความสุขเหมือนวันนี้ตลอดกาลก่อนจะลืมตาขึ้นมาเป่าเทียนตรงหน้าให้ดับลง ขอให้ลูกสุขภาพแข็งแรงเป็นลูกที่ดีของพ่อตลอดไป ขอให้หลานชายของน้ามีความสุขสุขภาพแข็งแรงนี่คือของขวัญวันเกิดจากน้า พี่ใหญ่ขอให้ท่านมีความสุข ผู้คนต่างร่วมเข้ามาอวยพรวันเกิดให้กับอาเฟยพร้อมทั้งของขวัญเล็กๆน้อยๆในมือจากนั้นจางหยงก็ให้อาเฟยตัดแบ่งเค้กตรงหน้าส่งไปให้ทุกๆคนในที่นี้ เค้กช็อกโกแลตขนาดใหญ่พิเศษได้ถูกตัดแจกจ่ายให้กับทุกคนได้ลองชิมทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าขนมที่มีชื่อเรียกว่าเค้กอันนี้อร่อยมากจริงๆเนื้อสัมผัสที่นุ่มละมุนของตัวครีมรวมเข้ากับตัวแป้งสีน้ำตาลอย่างลงตัว ทำให้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ไม่มีใครยอมสละสิทธิ์ให้ใครเลยแม้แต่คนเดียว ถ้าข้าอยากกินอีกข้าจะไปซื้อได้ที่ไหนกัน ประโยคคำถามเช่นนี้ทำให้จางหยงถึงกับเหงื่อตกก่อนจะตอบกลับไปว่า ข้าซื้อจากพ่อค้าเร่ขอรับเขามีของแปลกๆมาขายมากมายแต่ข้าไม่แน่ใจว่าตอนนี้เขาไปขายอยู่ที่ใดแล้วขอรับ น่าเสียดายจริงๆ คนอื่นๆที่ได้ยินก็รู้สึกเสียดายเช่นกัน ขนมชิ้นนี้อร่อยกว่าขนมไหว้พระจันทร์ของร้านชื่อดังในเมืองเสียอีกหากมีขายในเมืองแล้วก็ต้องขายดิบขายดีอย่างแน่นอน ป้าจางเอ่ยแสดงความคิดเห็นออกมาจางหยงที่ได้ยินก็คิดตามในใจแล้วเขาก็เกิดความคิดหนึ่งขึ้นมาในใจแต่ยังไม่แน่ใจว่าจะสามารถทำออกมาได้หรือไม่ ไว้งานเลี้ยงจบลงเขาค่อยๆทดลองทำออกมาก็ยังไม่สายจางหยงได้แต่คิดกับตัวเอง งานเลี้ยงดำเนินไปอย่างสนุกสนานจางหยงพาเด็กๆเข้านอนหลังจากกินเค้กเสร็จและออกมานั่งเล่นกับคนอื่นๆที่ลานบ้านจนยามให้ผู้คนต่างก็พากันแยกย้ายกลับบ้านของตัวเองเหลือเพียงจางหยงที่นอนมองฟ้ายามราตรี วันนี้คือวันเกิดของอาเฟยลูกชายคนโต เขาในฐานะบิดาจึงได้จัดงานฉลองให้กับลูกชายที่มีอายุครบ8 ปีมีผู้คนมาร่วมเฉลิมฉลองแสดงความยินดีมีอาหารหลากหลายชนิดให้กินมีเค้กวันเกิดให้เป่านี่สิถึงจะเรียกว่างานวันเกิด พ่อครับแม่ครับผมยังไม่ได้จากไปไหนผมอยู่ที่นี่และมีความสุขดีครับสักวันผมจะกลับไปฉลองวันเกิดให้พ่อกับแม่อีกครั้งให้ได้เลยนะครับผมสัญญา และแล้วจางหยงก็หลับไป คืนนั้นเขาฝันถึงวันเกิดครบรอบ8 ปีของตัวเองมีรอยยิ้มที่มุมปากและน้ำตาแห่งความยินดีไหลรินออกมาจากดวงตา บทที่54ครั้งแรก วันต่อมาจางหยงที่วางแผนจะออกไปขายผักผลไม้ในเมืองได้ไปขอยืมเกวียนจากบ้านผู้ใหญ่บ้านฝู เหมยลี่ที่เห็นจางหยงมาก็หลบเข้าบ้านไปในทันที นางยังคงชอบบุรุษตรงหน้าอยู่มากทำให้เขารู้สึกทำใจไม่ได้ทุกครั้งที่พบเจอผู้ใหญ่บ้านฝูได้แต่ส่ายหน้าและถอนหายใจออกมา เอาไปใช้เถอะวันนี้ข้าไม่ได้ใช้อะไร ขอบคุณมากขอรับแล้วข้าจะรีบนำกลับมาส่งคืน จางหยงนำเกวียนกลับมาที่บ้านเพื่อบรรทุกฟักทองจำนวน7ลูกใหญ่ๆฟักเขียว2ลูกกับแตงโม2ลูกใส่ลงไปข้างในเกวียน มิติของเสี่ยวเหมาได้ผลผลิตสูงและเร็วกว่าภายนอกมากทำให้เขาเก็บบางส่วนไปลองขายดูก่อนและบางส่วนเก็บไว้ทำอาหารที่บ้าน จางหยงไม่รู้ราคาผักผลไม้จึงไม่กล้านำออกไปขายเยอะมากนักอีกทั้งผักผลไม้เหล่านี้มีน้ำหนักมากจางหยงต้องขนทั้งผักผลไม้พร้อมทั้งพาเด็กๆไปด้วยทำให้เขาตัดสินใจนำไปเพียงครึ่งเดียวของที่มีในมิติเพราะมีเกวียนทำให้การดูแลเด็กๆทำได้ง่ายขึ้นทั้งยังมีเรื่องเมื่อวานที่หลิวจื้อเล่นซนจนเกือบจมน้ำที่อาเฟยเล่าให้ฟังแม้จะอบรมเด็กๆไปยกใหญ่ยกหนึ่งแล้วเขาก็ไม่ไว้ใจปล่อยพวกเด็กๆอยู่ตามลำพังอีกดังนั้นวันนี้จางหยงจึงตัดสินใจพาพวกเขาไปด้วยกัน ท่านพ่อเจ้าพวกนี้เราเอามาจากไหนหรือขอรับเมื่อวานข้ายังไม่เห็นเลย อาฟูลูกชายคนรองที่ยังไม่รู้เรื่องมิติของจางหยงเอ่ยถามขึ้นด้วยความสงสัยหลิวจื้อเองก็เช่นกันจางหยงหยุดชะงักไปนิดหนึ่งก่อนจะตอบว่า พอดีเมื่อคืนมีคนนำมาฝากพ่อไปขายน่ะ อาฟูกับหลิวจื้อที่ได้ยินก็ไม่ได้สงสัยอะไรอีกจางหยงถึงกับถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งอก โชคดีที่คนที่สงสัยยังเป็นเด็กเขาจึงสามารถหาทางออกให้ตัวเองได้แต่ถ้าคนที่สงสัยเป็นผู้ใหญ่แล้วล่ะก็ สงสัยหลังจากกลับจากตลาดเขาต้องนำเมล็ดผักผลไม้ออกมาปลูกข้างนอกเพื่อความแนบเนียนเสียแล้ว เสี่ยวเหมาเงยหน้าขึ้นมองจางหยงทีหนึ่งเจ้านายนี่โกหกเก่งจริงๆนะมันได้แต่แอบคิดในใจ เมื่อขนของขึ้นเกวียนเสร็จจางหยงก็ให้เด็กๆขึ้นไปบนเกวียนเพื่อเข็นออกไปที่ตลาดแต่อาเฟยอาฟู่และหลิวจื้อไม่อยากขึ้นไปบนเกวียนพวกเขาอาสาที่จะเดินตามจางหยงไป วันนี้เสี่ยวเหมาไม่ได้ตามจางหยงไปตลาดอีกตามเคยเพราะมันอยากอยู่กับสาวสวยของมันมากกว่าดังนั้นบนเกวียนตอนนี้จึงมีเพียงอาฟงที่กำลังเล่นสนุกกับผักผลไม้บนเกวียน ฟักทองฟักทอง ใช่แล้วลูกนี้เรียกว่าฟักทองส่วนลูกนี้เรียกว่าฟักและนี่คือแตงโม แตงโม อร่อยไหม อร่อยสิไว้กลับมาพ่อจะหั่นให้พวกลูกๆได้กินกันนะ เย่เย่ เมื่อวานนี้แตงโมในมิติยังไม่สุกเต็มที่เขาจึงไม่ได้นำออกมาให้ทุกคนได้ลองชิมแต่วันนี้เมื่อเปิดเข้าไปดูอีกครั้งก็พบว่าแตงโมสุกเต็มที่แล้วจึงได้นำออกมา2ลูกเพื่อลองนำไปขายในเมืองและยังเหลือไว้ในมิติอีก2ลูก ใช้เวลาเพียงไม่นานนักทั้งสี่ก็มาถึงตลาดเมืองหางโจวจางหยงเข็นเกวียนที่มีผ้าคลุมเอาไว้ไปถามขายสินค้าของเขาที่ร้านอาหารก่อนเป็นอันดับแรกแต่ร้านอาหารส่วนใหญ่ไม่สนใจพ่อค้าเร่เพราะคิดว่ามักได้ของคุณภาพไม่ดีหรือหลอกขายของทำให้พวกเขาต้องเสียเวลาจึงไม่คิดแม้แต่จะเปิดดูหรือสนใจสินค้าของจางหยงดังนั้นจางหยงจึงพาลูกๆไปหาที่ที่เหมาะสมท้ายตลาดเพื่อนำของไปวางขาย แม้เขาจะมีต้นทุนที่จะเช่าที่ดีๆในตลาดได้แต่จางหยงก็ไม่ได้สนใจเช่าเขาแค่อยากเอามาลองขายและเรียนรู้ตลาดก่อนเท่านั้น เมื่อหาที่ที่เหมาะสมได้แล้วจางหยงก็พาเด็กๆมาช่วยกันปูพื้นก่อนจะลำเลียงผักผลไม้บนเกวียนลงมา ชายวัยกลางคนร้านข้างๆที่เห็นสินค้าของจางหยงก็สะกิดถามเขาด้วยความสงสัยขึ้นว่า หลานชายนั่นมันฟักทองไม่ใช่หรือ ใช่แล้วท่านลุงสนใจสักลูกไหมขอรับ โอ้ไม่หรอกหากแบบนี้ราคาแพงจะตายไป ว่าแต่นี่มันลูกใหญ่มากๆเลยนะเนี่ย ปกติฟักทองนี่มันแพงมากเลยหรือขอรับ โอ้นี่ปลูกผักขายแต่ไม่รู้ราคาได้อย่างไรกัน จางหยงได้แต่เกาศีรษะอย่างเขินๆเขาปลูกต้นไม้แบบสุ่มเลยไม่รู้ว่าเมล็ดเหล่านั้นมีต้นอะไรบ้างจึงไม่ได้ศึกษาราคาเอาไว้ก่อนล่วงหน้า ปกติหนึ่งช่างก็ราวๆ50 ถึง 100อีแปะเชียวละ จางหยงที่ได้ยินถึงกับตกใจ เจ้านี่มันขายได้แพงขนาดนี้เลยหรือนี่ปกติแล้วผักป่าที่เคยนำมาขายชั่งหนึ่งขายได้เพียง3อีแปะราคาฟักทองเกือบจะเทียบได้กับเนื้อไก่เลยนะนั่นฟักทองที่ปลูกในมิติขั้นต่ำลูกหนึ่งก็น่าจะเกือบๆ2ชั่งได้ถ้าเขาขายได้ทั้งหมดนี่น่าจะเป็นเงินไม่น้อยเลยปัญหาคือราคาแพงขนาดนี้จะมีคนซื้อไหมนะ เมื่อได้รู้ราคาฟักทองแล้วเขาก็ถามราคาของอีก2อย่างกับลุงผู้ใจดี ฟักราคาพอกับผักอื่นๆนั่นแหละราวๆลูกละ10อีแปะแต่ฟักของเจ้าลูกค่อนข้างใหญ่อาจขายได้ราคาดีกว่านั้นเล็กน้อยแต่ไอสิ่งที่เรียกว่าแตงโมนี่มันผักอะไรกันหรือมันจะเป็นผักป่าถ้าผักป่าก็ช่างละ3อีแปะ จางหยงถึงกับขมวดคิ้วเมื่อได้ยินว่าผู้คนที่นี่ไม่รู้จักแตงโม แล้วแบบนี้เขาจะขายอย่างไรดีล่ะยังไม่ทันที่จะได้คิดอะไรต่อลูกค้ารายแรกก็แวะเวียนเข้ามา พ่อหนุ่มฟักทองนี่ขายอย่างไร ช่างละ100อีแปะขอรับ อู้เหตุใดถึงแพงขนาดนี้ ฟักทองของเราไม่ใช่ฟักทองธรรมดาแต่เป็นฟักทองที่มีการดูแลด้วยวิธีพิเศษทำให้เนื้อด้านในมีรสหวานแม้ยังไม่ได้นำไปปรุงอาหารพี่สาวท่านดูสิท่านเคยเห็นฟักทองลูกที่ใหญ่และแลดูน่ากินขนาดนี้หรือไม่ข้าเพิ่งเด็ดสดๆจากสวนมาเมื่อเช้านี้เองไม่เชื่อท่านดูที่ขั้วมันได้เลยขอรับ หลิวจื้อที่ได้ยินสรรพคุณของฟักทองก็หันไปสะกิดอาฟู่ก่อนจะกระซิบกระซาบกันว่า นี่เมื่อเช้าท่านพ่อบอกว่ามีคนเอามาฝากขายเมื่อคืนไม่ใช่หรือเหตุใดมันถึงเพิ่งเด็ดมาเมื่อเช้านี้ได้ล่ะ นี่มันเป็นหลักการขายของใครจะพูดความจริงกันเล่า อ้าวแบบนี้ไม่เท่ากับการโกหกหรือ นี่มันเรียกว่าเคล็ดลับทางการค้าขายเบาๆลงหน่อยเดี๋ยวเราก็ไม่ได้เงินกินข้าวกันหรอก หลิวจื้อที่ได้ยินดังนั้นก็เอามือปิดปากของตัวเองก่อนจะหันไปมองทางจางหยงกับลูกค้า หญิงสาวมีสีหน้าครุ่นคิดนิดหนึ่งก่อนจะเอ่ยถามขึ้นว่า ลดหน่อยได้หรือไม่ ท่านสนใจลูกไหนหรือขอรับ หญิงสาวชี้ไปทางฟักทองลูกใหญ่ที่อยู่ด้านหน้าจางหยงหยิบฟักทองลูกนั้นขึ้นมากะประมาณน้ำหนักก่อนจะเอ่ยขึ้นว่า ลูกนี้น้ำหนักราวๆ2 ชั่งปกติราคาชั่งละ100อีแปะ2 ชั่งก็200อีแปะค่าลดให้ท่านเหลือ180อีแปะขอรับ หญิงสาวยังคงมีสีหน้าลังเลฟักทอง1ลูกราคาเท่ากับเนื้อหมูเลยนะจะไม่ให้ลังเลได้อย่างไรกัน จางหยงที่เห็นสีหน้าลังเลของหญิงสาวก็เอ่ยขึ้นว่า โอกาสเช่นนี้มีเพียงครั้งเดียวปกติข้าไม่เคยลดราคาให้ใครมาก่อนหากท่านมาคราวหน้าข้าอาจไม่ลดราคาให้ก็ได้นะขอรับ หญิงสาวที่ได้ยินเช่นนั้นก็ตัดสินใจซื้อไป1ลูกทันที ตอนนี้ย่างเข้าสู่ฤดูหนาวผักผลไม้หาได้ยากแม่สามีของนางเป็นคนที่ชอบกินผักโดยเฉพาะฟักทองทำให้นางดีใจมากเมื่อเห็นคนนำฟักทองมาขายแต่เมื่อรู้ราคาทำให้นางรู้สึกลังเลใจขึ้นมา แต่เพื่อเอาใจแม่สามีแล้วนางจึงกัดฟันจ่ายเงินและถือลูกฟักทองนั้นกลับบ้านไป หลิวจื้อที่เห็นลูกค้าคนแรกจากไปแล้วก็ถามอาเฟยขึ้นว่า พี่ใหญ่ ปกติท่านพ่อไม่ลดราคาให้ใครจริงๆหรือ จริงสิ แสดงว่าครั้งนี้ไม่ได้โกหกสินะขอรับ ท่านพ่อเพิ่งขายของด้วยตัวเองครั้งแรก จะเคยลดราคาให้คนอื่นได้อย่างไรกัน ครั้งก่อนที่มาขายของ เนื่องจากจางหยงออกไปทำธุระ อาเฟยกับลูต้าจึงเป็นคนขายของ นี่เป็นครั้งแรกที่จางหยงเป็นคนขายของด้วยตนเอง ดังนั้นที่บอกว่าปกติไม่เคยลดราคาให้ใครนั้น จึงไม่ใช่เรื่องโกหกแต่อย่างใด หลิวจื้อที่ได้ยินอย่างนั้นก็พูดอะไรไม่ออก ก็ไม่ได้โกหกแล้วนะ
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ นิยายทุกเรื่องที่เอามาอ่านลงในช่องสิบทิศ เราได้ทำการขออนุญาตผู้เขียนหรือผู้แปลแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ